สวัสดีชาววัยรุ่น King Legacy ทั้งหลายนะฮะ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม King Legacy นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์สุ่มผล 55 ผลนะ นี่เลย gem 55 gem ซึ่งนี้ผมจะใช้รหัสน้องผมที่ไปฟาร์มมานะคะนะ โอเค ก็ไม่พูดมาก เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย โอเคมาเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยว่า 55 ผลเนี้ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะ โอเค เดี๋ยวผลพวกนี้บางทีผมก็จะเอามากองรวมไว้นะ หรือไม่ก็เอาไปแจกคนอื่นนะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆเลย ไม่ได้เล่น King Legacy มานานมากเลยนะ สุ่มไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าตอนนี้จะมี Epic เพิ่มขึ้นมาระดับ Epic Legendary ยังอยู่ปะ เอาผมว่าผมอีก50 gem ที่เหลือเนี่ยเอาไปสุ่มในโลกหนึ่งดีกว่านะ เอาไว้แจก เด็กใหม่นะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามีได้อะไรมั่ง ก็มีแต่ผลเกลือๆทั้งนั้นเลย โอเคผมจะตัดไปตอนที่ผมไปถึงโลกหนึ่งแล้วละกันโอเคทีนี้เราก็มาที่โลกหนึ่งกันแล้วก็สุ่มกันต่อเลยนะ สุ่มไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้มีคนคุยโอ้โห โอเคเราได้ epic แล้วอันนี้รู้สึกมันจะเป็นผลหนามปะ ผลใหม่นะ ผลสั้น เอาเก็บไว้ในตัวก่อนเอาเก็บไว้ในตัวก่อนโอเคสุ่มต่อเลย อีกนิดเดียว หาว เฮ้ยโอ้โห มันอีกนิดเดียวจะได้ epic เลยนะ เอ้ย epic epic เดี๋ยวเปิดดูทีหลังเดี๋ยวเปิดดูทีหลังเอ้ย epic 2ผลแล้ว epic 2ผลแล้ว epic 3 epic 3โอ้ยโอ้ยใจได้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  เฮ้ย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  เฮ้ยดวงเริ่มมาดวงเริ่มมาแล้ว โอ้ย กลับมาเกลือเหมือนเดิมแล้ว เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ มันมีดีนะแต่มันมีดีเปล่าไม่มีดีนะโอ้โห ได้ได้ เข้ามันลอยเลย ไงไง มีคน ได้
Hold me close till I get up.
ตอนนี้ยังไม่เห็น Legendary ผ่านหน้านะ น่าจะไม่มี Legendary แล้วอะ ระดับสูงสุดก็น่าจะ Epic แล้วมั้ง เฮ้ย เอ้ย ต้องให้ได้อย่างนี้
What's left?
ก็ได้ยิบไป
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
ที่กันแล้วโอ้เจ้าไม่ได้ผ่านหน้าเลย
We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอ้โห เก็บไก่แป๊บ พิมพ์ต่อ ถ้ากินไก่ สามเจมสุดท้าย สอง เกมนี้มันโหดร้ายมาก เกมสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว นี่คือผลสุดท้าย โอ้โห เต็มตัวเลย แล้ว epic มีไม่กี่ผลเอง เดี๋ยวเอา epic มาดูกันนะ ว่าจะมีผลอะไรบ้าง ส่วนที่เหลือก็เป็นผลเกลือหมดเลย ผลแรกที่รู้การผลซัน ที่สองซัน สามสายฟ้า สี่แมกมา นี่ก็ผลหิมะ แล้วก็หิมะ มีใครอยากได้ <laughs> อยากได้ผลมั่งนะ เดี๋ยวก็จะ ดับพวกผลพวกนี้ไว้แล้วกันนะ แถวนี้ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองแหละ ผลนี้ นี่ ผลไปแอบหน่อยละกัน ผลสั่นอันนี้น่ะ เฮ้ย ไม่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 อย่าอย่าอย่าจะฆ่าเราไม่ได้ <laughs> เฮ้ย <laughs> โอเค มาดูผลอื่นๆต่อ เช่นผลแร ซึ่งแรเนี่ยน่าจะไม่แรแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะเอาผลทั้งหมดไว้ด้านบนนี้เลยละกัน แล้วก็มา drop ทีเดียวให้หมด เออ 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 มันเยอะมาก มันเกลือเยอะมาก โอ้โห ดูสิ King Legacy มันเกลือขึ้นจริงๆด้วย ทุกคน มันหนัก อาการหนักมาก โอเค ส่วนคนที่เหลือก็ต้องกด drop อย่างนี้ นะ ผลพวกนี้คงไม่มีใครอยากจะเก็บ ดู แต่ละผล โอ้ย drop สิ เออ อ่ะ เข้าตัวเฉยเลย ต้องนี่ drop อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆ drop ทีละผล อย่ากดกินละกัน <laughs> กดกินละสวยๆ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะล้างผลแล้ว เดี๋ยว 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 เพิ่งเห็น เดี๋ยว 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 เก็บผลกัน เก็บผลกัน ไว้ ไว้ <laughs> เกือบแล้ว ฮะ เดี๋ยว drop ใหม่ โอเค ทีนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันต่อใน part หน้า ถ้าอยากให้ผมเล่น King Legacy อีกก็บอกได้นะในกล่องคอมเมนต์ ไปละ